หมอเพลงอ่ะทั้งสองคนละนี่จักกับใครคนละพี่ เดือนนาบุญสมไม้ สุเนตร หรือว่าคนมอง ช่างแต่งตัวหน้าหมอรูปก็หล่อหน้ามองช่างหล่อไปทุกคนหน้าไม่ใช่คนป่าคนลง
จ้า ยาชาชีชัย
กินพิษของทุราเพชรทุราเหตุทุราภัยจะดูหมอเพลงเอ่ยผู้ชายรูปก็หล่อประสรพงษ์ หล่อประสรพงษ์น้องก็คิดทุราเพียง ทุรา พอ ถ้าละเจ๊เกี้ยวไปไว้เป็นผัว เธอก็กลัวจะมีภัยจะดูหมอเพลงเอ่ยผู้ชายล้วนแต่ผู้ดีมีภูมิ เสวยยิ้มเสวยหน้ามาทั้งแต่งตัวงามมาแท้เวยหนุ่มป้าเป็นหน้าอยากได้ไปขุนลินิลกะบาละเทเวย นอ ไปไหม
ว่าแต่งตัวงามเถอะเว้ยหนุ่มปังอาอยากให้คุณอินินวันนี้ก็บ้านเถอะเว้ยหนอ
เวลาไม่ขอให้มันหิว
เพื่อว่าหมาบ้านแม่คุณชอบคนขุนอ้วนอ้วนหล่อหล่อ
ให้ขอก็ไม่กล้าขอ
แต่ว่าว่าพี่หล่อคือสอละพองเมคิวกงก็คืออย่างนั้นนะ ทำไมแม่แก้มพวงอย่างว่าพี่หล่อคือกับโซละพงเขาจ้างไปเล่นฮ่องกงเขาให้พี่นาทีละพัน
โอ้ยจริงๆนี่พี่
จริงนี่เลย ไปเล่นฮ่องกงนาทีละพัน
เขาจ้างจักนาทีพี่
ห้านาที
โอ้โห
เลยไม่คุ้มค่าเครื่องบินที่เลยไม่ไป
ไหนเขาจะจ้างไปสมุทรสาคร
สมุทรสาครนี่เขาจ้างสุนทรไป ทีละทีละพันเดอีแม่เก็บพวงก็ไม่ใช่ธุระเพียง ธุระ พอ เสียงว่าไปบ้านลองจะให้ไปคุณ หมาอีนินไอของอยู่ในใต้สินไม่ให้จักนิดดีแม่อีนาง ถ้าไปบ้านไปขุนอีนินนา ต้องไปปะ อีนินนางพอหมาอินหนำเองก็คลำกันโนเจ้าของอีนิน
โอ้ย
โล
เขาไม่ให้แย่งหมาแล้วพี่สมเอ้ยยกให้หมาแล้ว
เป็นของหมา
เออเป็นของหมาแล้วนี่นะ
โอ้โห จะเลยพี่จะไปแย่งหมา
เสียงว่า พอหมาอิ่มน้ำเองก็ลำกันนอเด้อนาพี่บุญสมเอ้ยเจ้าของอีนินนอแกจะมาลำเจ้าของหมามันจะเข้าท่าอะไรหนอ
จ้า
ฉันต้องนำอีนินลบไปละเนยอีนินหนี
ใช่ใช่
ไอเรื่องหมูนี่จะเคยหน่าจะเคยพระหรือเคยเองจะมาขอกันเล่นๆหรือหนอแนวมึงเคยนี่
มึงเล่นแล้วก็เงากูเลยนี่เนี่ยอีคนเนี่ยอีโยกเดี๋ยวเถอะ เอ๊จงไว้เพราะเงาจงไว้
แนวมึงเคยนี่แต่ว่าเรื่องเอ้ยหมูนี่ ฉันไม่เคยอ่านเออมันควันบินอยู่บ้างพระทองยังอยู่โบสถ์ไม่ใช่พี่น้องฉันตายหมดฉันเล่นเพลงบ่อยเลยไม่ค่อยอยู่บ้าน วันนี้มาเจออีพ่อคุณละจะให้ไปคุณละอีนินนั่นแล้วก็สร้างหมาน้อยให้ฉันสักตัวเนื้อผัวอีนินลา
ของไม่ลอยไปทุกคนเนาะ ดอนเนี่ยเป็นของไม่ลอยไปตัว
เนอ พี่บุญสม
เอาลูกไปดาเนี่ย
ถ้าจะทำให้สุนทรน่ะก็เอาไอ้พันตัวใหญ่ๆอย่างนี้ละเด้อแต่ไอ้ไอ้พันหมากระเป๋าตัวน้อยๆอย่างเงี้ยไม่เอาดอกมัน
เอาไปเลิกงาน แล้วเมาเราก็ไปหาพ่อให้มา เขาจิ้มมาต้องให้ตู้เย็นให้
ขายยาก เออ
ไม่ได้พูดถึงว่าเป็นสาวเนี่ย
ว่าถ้าลองอย่างนั้นก็สั่งหมาหน่อยให้จักตัวเนอว่าผัวอีนินเนอ
เป็นสาวไม่เอาไปเนาะ คนดูเนี่ย
ที่ให้หมูไปทับหมามันที่เขาท่า
ฮะ ไม่มีเงินเลยเขาไม่เงินหรอก
อะไรเธอ คือพี่มันอ้วนเป็นสร้างน้ำที่ให้ไปปล้ำอีนินโม ไอพี่ก็ยืนคิดดูตั้งแต่เดือนกระดักกระดาเกิดเป็นคนไม่ปนหลอกหมากูกลัวมัดที่กัดละ
มันที่กัดอะไรล่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคันคอพอดีเดี๋ยว
โอ้ยแก
มันจะกัดไอ้เว้ย
อย่าให้มันกัดถูกนะ
ไอ้เพก็ยืนคิดดูตั้งแต่เดือนกระดักกระดาเกิดเป็นคนไม่ปนหลอกหมากูกลัวมัดที่กัดกะ ดื้อ มันอยู่ใกล้ๆกัน
มันอยู่ใกล้ๆกัน
มัดกัดกะดื้อเด้อีเมตาดำลองอย่าทำเตกะดน เออแหลกะอาเดอไอ้คำพูดของสุนทร ไม่เข้าทางเข้าถิ่นที่ให้ไปทำลูกและอีนินและนี่เธอมันไม่เข้าท่า หมาอีนินก็อีนินนาง เกก็เจ้าของ อีนินนาอยากได้ตัวไหนก็ไปที่โป่งเอาเองเนื้อเนื้อเมียไอ้นิน เด้อ
ตกลงให้เป็นผัวไอ้นินเลยเลยจะให้สุนทรเป็นเมียไอ้นินนี่
ใช่ก็มันหมาบ้านแกไม่ใช่หมาบ้านฉัน
ฉันแบ่งให้แกไปแล้วแกไม่เอานี่
ไม่เอาไม่อยากได้
ก็บ้านพระเอ๋ยบ้านเนนอย่างนั้นเมื่อคืนนี้พี่ไปเล่นละเดินอาพี่สมเอ้ยว่าบ้านไหน พ่อไก่เลี้ยลาลานและไปเล่นงานทำบุญอะไร เขาว่าพี่เองเป็นเพลงเด่นละไม่เห็นไปเล่นแถวบ้านนา
ชัยยาชาชีชัย
ลาอยู่เจอที่ไม้จันเป็นพยานอย่างไม้โจทย์หรือว่าเพลงพี่มาเดียวโพดเราจนจงงานไม่ว่าไม่จ้างงานไม่ว่าไม่จ้างไม่แจกไม่จมพี่อย่ามองได้ไม้นมมา ไม้อาโจ ถ้าเป็นลูกเขยเป็นลูกขายเราได้ยิงไหนเป็นลูกคู่วัวออกมาพนาดูตรงสีขาวเป็นลูกคอ เล่นเพลงต้นต้องการดอกไม่ถามเย้ยยอ ว่ากันดอกเพราะเจอกับฉันแค่งานเดียวต้องถามกันเลย ดู
ว่ามาเจอกับฉันแค่งานเดียวก็เลยต้องถามกันดู
จ้า
มาคืนไปเล่นอยู่หนองไม่หนองไม่ไผ่หนองกระทุ่ม
โอ้น้องไม่ไผ่น้องกระทุ่มไปกับใครเนาะจ้ะ
จ้ะหนองบุญนาค ไปกับพระเอกเนืองน้อย
ไปกับพระเอกเนืองน้อย
ไปกับวันดี
ไปกับวันดี
จ้า
จ้ะ
เน่เล่เอแม่หนูว่าลองมาคุยกันได้มันหน่วยไม่ต้องการลุก
เชียร์ชัดที่ชาย
มาคืนไปเล่นงานฉลองอาทิตย์อยู่ที่น้องเอกระทุ่มเห็นหนุ่มๆไล่คุมกอดเอาสาวกระทู เอาสาวกระโทกมาปะกะสุนทรพี่ก็อยากเอกเดิน
อย่าเที่ยวมากอดเอานะ
แลกาอาเที่ยว เล่นกระโมเพลงผู้หญิงก็หุ่นไอ้อย่างใหญ่ ไม่ทรงอย่างยวนอย่างยีชื่ออีนางวันดีพอรำโยนก็อย่างเย่
วันดีนะเนี่ย
จ้า
เมียใครน้อยวันดี
จักเมียใคร พอรำพอโยนก็อย่างเย่ไปเล่นก็ใครไม่บุญปลูกก็ไม่สนุกเท่าทอนเท มาเล่นเสาเดียวได้กันน้องหนึ่งที ใครก็ไม่คือสุนทร เที่ยว
เดี๋ยวพี่บุญสมแกบอกว่าได้กระสุนทรหนึ่งทีนี่พี่ได้อะไร
เออได้รางวัลได้รางวัล
โอ้ยได้รางวัล แม่อะไรจ๊ะ แม่เปียวเนาะ
เปียว
แม่เปียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับรางวัลครับคุณพี่ ช่างเหมียว
แม่เปียวจ๋า ขอบคุณครับโอ้ช่างเหนียวนี่ช่างเหนียว
เหมียวคนทำบ้านให้แม่สีนวล
เอ๊ะเปียวจ๋า
เอ อ ขอบคุณจ้าอันนั้นแม่เปียวนะครับอันนั้นแม่เปียวมาให้รางวัลลูกหลานอ้าวไอ้ที่มาได้หนึ่งทีมันนี่ได้ตั้งหลายทีแล้วเราเนี่ย
วันนี้ได้หลายที่แล้วเด็พี่
เออได้หลายทีแล้ว
หนึ่งที่นี่เตลิดละ ว่าตัวของหล่อนไม่ค่อยมีงานเล่นละแต่พี่เองเป็นเพลงเดลาดอกนาพี่เองคือจะได้เล่นงานหลายนี่ตัวอะไรนี่ งานที่แล้วจำได้จำได้ พิจารณาจำไม่ได้มาวันนี้ เอาปูสงัดปูสงัดงานที่แล้ว ปูงัดปูงัด
เออแกให้รางวัลเราไปได้จับนมสักทีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะติดโควิดเขาไม่ให้ถูกต้อง
ไหนอีกแหละ
ว่าตัวของหล่อนไม่ค่อยมีงานเล่นละแต่พี่เองเป็นเพลงเดลาดอกนาพี่เอง คือจะได้เล่นงานหลาย เขาต้องใช้พี่ชมคนคงมามงแต่พี่ชาย ว่าพี่ของน้องไม่ต้องไปทนดอกงานฝนงานลมมา
ชัยยาชาชีชัยเฮีย
คนคงพูดระงุดระงิดพากันติด
เชเฮ
ก็เพราะ
ละงม
เช
ทำ
ละแงมละคบละงมละ
งานนอน
เชเช
งมละแงมคงชอบเป็นเกลียวระเงียวระงมมา
แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน
เกลียวระเงียวระงมมีงานหลายคงได้เงินไม่ต้องนั่งอุราเงย อุราแงนะเขาว่าพี่เองเป็นเพลงเด่นละคือว่าชอบเป็นแต่เพลงดันละเดือนหนึ่งนั้นมีสักกี่งานเนาะพ่อนักเลงโมเพลงดี ทั้งงานชีและงานเทละพี่คงได้เลยละว่างานขี่หรือวิ่งนาเธอตะพายแต่ทุง หาเล่นละงานละ
อันนี้ก่อน
แท
จะลงทุ่มยาวเลยคนนี้
วันนี้หรือว่าหนาเธอก็พายถุงวันนี้จะเล่นงานแทน
จ้า
ช่วงส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ เมื่อสองปีที่แล้วนี่ก็ได้เกือบโพเซน
โอ้ จริงๆนะนี่พี่
จริงอีกแล้วเมื่อสองปีที่แล้วนน
สองปีที่แล้วเนาะ
ใช่ก็ได้เกือบพอเซนแล้วแต่น้องก็เลยมาหาว่าเพลงคักว่างามเลยเพลงเธอเอ่ย
อยาก ที่ชาย
แต่วันนี้ปีนี้ได้ยินเขาพูดก็ทรงอย่างงดได้อย่างเงี้ยเขายกเลิกงานช่วงโควิด มีคนงานจะทำยังไง ทรงจะพูดละงดละเงียดเขายกเลิกงานช่วงโควิดได้ทำหน้าละเงอะละเงยอีแม่คนงามก็ไม่พูดได้ละงมมา
ไม่ยกเลิกหมดทุกงานดอกยกเว้น
แล้วละเดียว สวยไหมละ งามถ้าลองว่าช่วงปีเก่าล้อปีใหม่ไม่ว่าเพลงไหนก็งานมาก สุนทรก็มีหนุ่มๆตามมารักว่าเขาก็ชอบทุกงานแม้ อีนางเอ้ยแต่ปีนี้สถานการณ์มันไม่ปกติ ก็เลยไม่ค่อยมี ร้องงานเท แต่พอเขาโทรมายกเลิกงานถอนเลยนั่งหนาเธอหมดงาน ทำ
งานนี้ก็เกือบไปแล้วนะเห็นผู้ใหญ่โทรหาสุนทรสุนทรเนาะสงสัยจะยกเลิกแล้วแต่ว่าผู้ใหญ่บอกว่า confirm เล่นได้
เพราะว่างานนี้เขาเขาป้องกันดี
งานนี้เขา safe
safe ดีแล้วเสร็จแล้วพอเสร็จงานแล้วผู้ใหญ่จะต้องทำรายงานส่งสาธารณสุขอำเภอส่งนายอำเภอเออเพราะฉะนั้นงานนี้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ปลอดภัยไม่มีโค
ไม่มีโควิด
มาถึงอาจะว่า ทางแส ทางเสียดพองามสง่าก็อย่าเครียด
จ้า
เดี๋ยวนาพี่บุญสมเอ่ยและเนื้อทางสาว มันคงไม่เสียปัญญาย้อนพนองสุนทรปัญญาเยาพี่ก็เป็นเพลงดีมีชโลกปัญหาทางยกและทางส่งอา
ใช่ว่าใช่
ถึงตอนครับทอนไล่เครียดให้กระทอนเลยแต่ไม่สะเดาเขายังเคยตัดทอนเป็นท่อนลงอ่ะทอนเป็นท่อนลงอย่ากีดโกงกระทอนหลายถ้าพิษโคต้องขออภัยอ่ะ
ใช่ เฮ้ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
อย่าโกรธสุนทรลาเลยอ่ะอย่าสูงหล่นประเดือนกระดาวไปเลยเบาพิษกระดาษธรรมดาว่าเพลงโคราชต้องต้นดีแต่ปลายกระดก เดี๋ยวจะให้พรอีท่อนหลังพอเพลงดังอาสะท้อนโลกถ้าทำผิดลักอย่าหวังได้แลเห็นขาสุนทร เลย
ว่าถ้าลองพิษลักอย่าหวังได้แลเห็นขาสุนทรเลย ไอ้ขายาวๆยุ่งยิง ว่ามันที่เป็นยังไงเว้ยพี่ก็อยากเห็นของสุนทรหลาย ไม่ให้ทอนลับทอนลี
เชียร์
เลก็ดีว่าทอนเลียว ถ้าลองว่าพูดพี่รักเรียนแล้วก็ไม่เห็นขาขาววันนั้นมึงเมาเหล่ากูเห็นเลวขาเขียว เลวขาเขียวอย่าว่าแต่ข้าฟัน
แกเห็นตอนกลางคืนหรอกอะพี่สมแกเมาจนจำไม่ได้ที่คนขาวจน
ขาวนี่ ทำไมพี่เห็นเขียวละลึกเว้ย ฟันแล้วขา แขว ไม่ชมแย่งชมชิงพอปัญญิงอะ ก็ชมชายเอกกุกขาขาวกุกขาใหญ่ก็น่าพี่ล้มชมเชย เสียงว่าถ้าพูดพิษรักอย่าหวังได้เลย เห็นขาสุนทรเลยอีวันไปเล่นนางรองมึงนอนผ่าลืออยู่หลังรถกูเห็นของสุนทร อะไร
แกนี่พูดคือเนาะพี่สมอะ
ทำไมล่ะ
อีวันนอนหลังรถนั่นมันใช่สุนทรแค่ไหน
ใครล่ะ
เมียไอเนตน้อย
เออ เมียกูเนี่ยมันหุ่นคนละหุ่นแล้วเว้ยเมียนี่เป็นสามนี่เออนี่มันสามนี่ เออสุนทรนี่แหละ ไปเล่นนางรองกลับมาตอนเช้าที่มาซื้อไก่น้องกีกินแม้มันนอนหันหันตีนไปทางกระบะรถลมเป่าผ่าเลิกขาเขียวแล้วลึกก็ยังวะ แม่ พอแต่กลัวคนขายไก่ที่เห็นเองลงรถได้ก็ไปปีนให้มันรู้สึกพอดีทีขึ้นไอ้จังไรนี่นะมันเลยว่าแต่เองเป็นเรื่องของมันอยู่ค่ะ คนเป็นห่วงจะไปปีนให้ เรื่องจริงเลยนี่แหละนี่
แกนี่พูดคือจริงๆเนาะพี่สมเนาะ
รีโพสองขวด
แม่ก็เลยเชื่อนะแม่ก็
เชื่อนะ ไม่เชื่อ
ว่าหมอเพลงดังก็ย่อมง่ายดนฉันไม่เคยถือคนละดาวนาพี่สมเอ้ย ง่ายๆดอก เดินดินธรรมดาคนบ้านนาบ้านนอกถ้าพี่ไม่ชังไม่เกลียดแต่ฉันจะเครียดยังไงได้
ชัยยาชาเชชัย
อยากดีพูดดีตามเขากองใหญ่อยากดีตามถ้าพี่มาโง่ว่าฉันงานสักทีสองทีก็ดีใจ ที่ก็ดีใจถ้าอยากรวมความจริงเราจะได้ดีเจอ ดีเจอ ว่าพี่จะทำหรือไม่ทำถ้าไม่ ต่างก็ไม่ทาลาผัวเมียกันรักกันลาตั้งหลายที่เขายังไม่ทิ้ง จักรายโดดหรือไรเองอะก็จะจะเกรงอะอะไรยิ่งรู้ใช่ปัญญา โลกของพี่อยากที่ห่วงอะไร เยอะ
ได้
ว่าถ้าลองรู้จักใช่ปัญญาละอีของพี่อยากอีหวงอะไรเยอะ มันบอกว่าไม่หวงแต่มันไม่ให้สาวปักธงชัยอีขี่เหอ ด่าซะนะ <laughs> ไอ้อย่างขี่เหอมาพูดกันกะหญิงไม่หาไรโยกไม่หาไร